ครั้งที่ว่าเด็กจะเล่นน้ำก็ดีคนเอาควายข้ามท่าน้ำก็ดีก็ต้องออกชื่อหลวงพ่อบอกว่าเออไปเถอะไปเถอะข้ามไปนะโมตัสสะมึงข้ามไปข้ามไป
ครับ เอาละ อาจารย์ครับเมื่อกี้ผมไปในวิหารเห็นป้ายท่านทวีศักดิ์สุทินและก็แล้วก็คุณโสภิตสุทิน ร่วมบริจาคห้าแสนบาท อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างวิหารเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะโมพุทโธ อินทสุวรรณโน นะมะปะทะ มะอะอุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของผมและท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้มาพบนั่นคือท่านประธานกลุ่มบริษัทปุ๋ยศักดิ์สยามและก็ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี และที่สำคัญครับเพจนี้คือเพจที่เราไปที่วัดหลวงพ่อโบอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเราไปรู้ประวัติของหลวงพ่อโบมาเป็นที่เรียบร้อยจากพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับสวัสดีครับผมท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณเต๋อครับสวัสดีครับ
<laughs> กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณมากๆครับท่านวันนี้ที่ให้เพจของเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มได้มา
แค่ ครับผม ครับ
พูดคุยกับท่าน
ครับก็ขออนุญาตนะคุณเต๋อนะว่า
ครับ
อ่าผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ซึ่งก็ถิ่นฐานเกิดก็ที่ อ่าอำเภอสิชลนะตำบลเปลี่ยนที่นี่ฮะ
ครับ
ที่วัดศิลาจระเกต
ครับ
ซึ่งเป็นที่ของ หลวงพ่อโบนะ
ครับผม
แล้วก็มีบรรพบุรุษหรือผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานมานานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
อ๋อ
ของหลวงพ่อโบเนี่ยฮะซึ่งก่อนที่จะมาศึกษาเนี่ยก็คุณแม่ได้เช่าหลวงพ่อโบให้ผมหนึ่งองค์ทีนี้หลังจากนั้นที่คุณแม่เช่าก็ได้ใส่เป็นได้เป็นเป็นใส่
อ่ะได้ได้สายสิญจน์น่ะ
ใส่คล้ายๆสายสิญจน์สีขาวแขวนคอมาตลอดนะฮะ
<laughs> ครับเป็นได้สิครับ ครับผม
แล้วก็มากรุงเทพนะฮะแล้วมาเรียนหนังสือจนจบ
ผม ครับ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่หลวงพ่อโบที่ผมนับถือ
ครับ อืม
ที่ผมบนบานศาลกล่าวขอมาตลอดทุกระยะถึงเวลานี้ผมก็ยังขอยังบนแล้วก็ไปแก้บนไปแก้แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกมานะ
อ๋อ อ่า ครับผม
สมัยก่อนวัวหายควายหายอะไรหายเขาก็ไปบน
อ่าอ่าอ่า
ไปบนแล้วก็เจอแล้วก็ไปแก้บน
อ่า ครับผม
ห้าบาทสิบบาทอะไรก็ว่าตามสมัยก่อนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟัง สิ่งที่ผมเจอด้วยตัวประสบการณ์ด้วยตัวเองของหลวงพ่อโบนะ
ประสบการณ์ตัวเอง ครับ
ผมได้ย้ายคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็ ไปกับน้องเขยซึ่งเป็นรถบิ๊กอัพตอนนั้นมาด้าผมจำได้ติดตาเลย
ครับ ฮะฮะ
แล้วไปส่งน้องเขยที่บางพลัดจากบางพลัดเนี่ยมาสายบางพูนตรงนั้นที่ปากเกร็ดแถวปากเกร็ดผมอยู่รังสิต
ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นถนนที่สองเลนแล้วมันยูเทิร์นกลับถ้าใครจะกลับรถยูเทิร์นทีนี้ไอ้รถทุกทุกไก่อ่ะมันจอดอยู่เพื่อจะยูเทิร์น
ครับ อ๋อ ครับ
ไอ้เราก็ไปซ้ายไม่ได้ไปขวา
ครับ
เลยไปรออยู่ข้างหลังนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อทางหลังรถไก่
รถไก่แต่เธอมีมีรถปิกอัพอีกคันก็ชนผมก็ไปเสยเข้าไปอยู่ใต้นั้นเลยรถมันก็พับหมดเลย
ครับผม อ๋อ ฮะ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 
นะปลากระป๋องยังบี้นะตัวทัดนี่บี้หมดเลยนะ
อืมแล้ว
ทีนี้ด้วยผมว่ามันตัวเล็กหรือไงผมไม่แน่ใจมันก็มุดอยู่ไปใต้พวงมาลัย
พวงมาลัยไม่อัดมาที่อกเรา
ไม่ได้อัดผมอยู่ข้างใต้เลย
ข้างใต้พวงมาลัยตรงคันเร่งคันตรงเบรกใช่ไหมครับแถวนั้นใช่ไหมครับ
อ่า อ่าแถวนั้นนะฮะ ถ้าระหว่างเบาะกันตรงนั้น
ครับครับครับ
อ่าแล้วผมก็คลานออกมาพอคลานมาออกมาคนตอนหลังคนมาเยอะแล้วอีกคนเขาวิ่งมาถามว่าศพอยู่ไหนศพอยู่ไหนใช่ไหม
อืมอืม อ๋อ
ผมบอกเนี่ยครับผมเป็นคนขับรถยืนอยู่นี่
อ๋อ เพราะเขาเห็นสภาพรถคำถามแรก
สภาพรถเขาคิดว่าตายใช่
ที่เขาต้องถามคือเฮ้ยศพอยู่ไหนใครไปส่งโรงพยาบาลอย่างทำนองนี้เขาด้วยความเป็นห่วง
ศพอยู่ไหนก็ถาม ใช่ใช่ก็ถาม
โอ้โห
แล้วก็เขาขอดูพระ เขาดูพระว่าเป็นพระอะไร
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ผมก็ให้ดูว่าเป็นหลวงพ่อโบเขาเอาหลวงพ่อโบเขาไม่ได้ยินผมว่าเป็นพระท้องถิ่น
พระครับ
ที่ผมนับถือตั้งแต่เด็กๆนะ
ครับ แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านคุยกับผมไว้เมื่อกี้บอกว่า อยากจะได้อะไร ขอบนและจะสำเร็จ ถ้าอยากจะได้อะไรติดขัดอะไร แล้วนึกถึงหลวงพ่อโบนี่ มันก็จะราบรื่นแล้วก็จะสำเร็จจริงไหมครับท่านครับ
ครับ ก็ก็ก็นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอด้วยตัวเองเหมือนกันใช่ก็ผมได้เดินทางไป
เมื่อเปิดตัวครับ
ที่วัดเนี่ยฮะซึ่งตอนนั้นเป็นอนุสาวรีย์ที่เล็กๆที่บรรพบุรุษเขาสร้างไว้ทีนี้ผมก็ไปกับคุณพ่อก็ไปไหว้กราบหลวงพ่อโบ
ครับ ครับ ครับ
เลยก็อธิษฐานเสียงดังอ่ะบอกคุณพ่อเดี๋ยวขอหลวงพ่อโบหน่อยมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็บอกว่าท่านถ้าผมสามารถทำธุรกิจนะฮะประกอบธุรกิจร่ำรวย อ่าสิบล้านยี่สิบล้านอย่างเงี้ยนะ
ผม
ผมจะมา ถวายห้าหมื่นบาท
<laughs> ฮะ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 
นะ คุณพ่อบอกเฮ้ย ขอทำเป็นสิบสิบล้านไปห้าหมื่นได้ยังไงเรา
อืม อืมอืม
บอกแล้วเท่าไหร่พ่อพ่อบอกสักห้าแสนเนี่ยอ่าทีนี้ผมเลยกาดว่าโอเค
โอ้
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ถ้าผมได้ตามนี้แล้ว
ครับ
ผมจะมาริเริ่มโดยการลงทุนก่อนห้าแสนบาทครับ
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ก็ก็ดีขึ้นมาเรื่อยเรื่อยแต่มันได้ไม่ได้ทีเดียวทั้งก้อนนะ
อ่าฮะอ่า อ่าฮะ
มันก็ค่อยได้ไปพอก็ได้ไปเอ้ยเราก็ได้ดิ
อืม
ก็กลับไปอีกทีไปหาเจ้าวาดว่าโอเค อ่าเอาแบบมาดูว่าใช้งบเท่าไหร่เขาเขาบอกว่าประมาณสักตรงนั้น
ครับ
สี่ห้าล้าน
สี่ห้าล้านครับ
ครับประมาณสี่ห้าล้าน
อืม
เนี่ยสี่ห้าล้านเนี่ยก็ห้าแสนมันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเจ้าวาดก็บอกอ่ะวางศิลาฤกษ์ก่อนก็เริ่มทำจากเงินที่ของวัดมีแล้วก็ทอดกฐินแต่ละปีแต่ละปี
ครับ ครับ
ผมเลยถวายเข้าไปเลยทีนี้
ถวายอีก
ก็ได้ก็เสร็จหมดเรียบร้อย
อ๋อ
แต่ไอ้ที่ผมขอผมก็ได้นะก็เห็นทุกวันนี้ที่เห็นเนี่ยมันได้มากกว่าที่ขออีกด้วยซ้ำ
แล้วฮะ อ่า ใช่โอ้โห
ครับมากกว่า
อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุครับ
ครับ ครับเออ
อันนี้ด้วยแรงศรัทธาด้วยเรื่องแรงเชื่อด้วยแรงศรัทธาต่อหลวงพ่อโบนะครับคือคนเราทุกคนทุกอย่างนะครับถ้าเกิดเรามีศรัทธาต่อสิ่งไหน
ครับ เออ ครับ ครับ ครับ
นะฮะอันนั้นก็จะสำเร็จนะครับอันนี้คือประสบการณ์ของท่านประธานทวีศักดิ์สุทินที่มี
ครับ
กับหลวงพ่อโบนะครับ ผมสืบทราบมาว่าท่านประธานเนี่ยให้ทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนมีอะไรดลบันดาลให้ท่านทำอย่างนั้นครับ
คืออย่างนี้ฮะเราเด็กบ้านนอกสมัยก่อนเรียนหนังสือเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันก็ลำบากนะต้องเดินต้อง ดีที่สุดคือจักรยานแล้วก็เดิน ทีนี้พอมาถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็พอพอมีกำลังนะเวลานี้ใช่ไหม
ครับ
ก็มีเขาประสานมาว่า โรงเรียนเขาจัดแข่งกีฬา
ครับ
ก็ได้เชิญให้เป็นประธานในการเปิด สนามกีฬากับกีฬาใช่ไหมเลยก็ปรารภกับ
ครับ
คนที่ประสานมาว่าเอาอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ดีไหมผมจะเอาทุนการศึกษาไปสักก้อนหนึ่ง
ครับ
ว่าให้ไปดูว่ามีทั้งหมดกี่โรงเรียนนะ
ครับ
ทั้งหมดรู้สึกเก้าโรงเรียนมีโรงเรียนบ้านสายสายเหลียงอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
เป็นชื่อปากใต้อะโรงเรียนบ้านสายพลูนะ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนวัดศิลาชลเขตอันนี้โรงเรียนที่ผมเรียน
ครับ
นะฮะอยู่อยู่หนึ่งในเก้านี้ โรงเรียนงังคทวีศิลป์และโรงเรียนชุมชนวัดเทพราชนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีโรงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเปลี่ยนทั้งหมดนี้
ครับ
ก็ประสานแล้วก็ได้เชิญผอ.มาว่าโอเค ถ้าจะเอาทุนนี้ไปให้เนี่ย โรงเรียนละห้าหมื่นเนี่ยเป็นไปเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ให้คนที่เรียนดีแต่ไม่มีทุนทรัพย์
ครับ
นะ จะเป็นปีละเท่าไหร่ลองไปดูพันสองพันสามพันก็แล้วแต่ไปดูนะ
อ่าครับ
ผมก็ได้ทำมา ต่อเนื่องนะฮะ เพราะผมเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นส่วนสำคัญ
ท่านไม่ได้ทำที่เฉพาะบ้านเกิดตัวเอง
ครับ
ทำทั่วประเทศ
ทั่ว
พูดได้แบบทั่วประเทศจริงๆนะครับเพราะว่าที่บ้านผมจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ทั่ว ครับทั่ว ทุกภาค ครับ
ท่านก็ ไปทำให้ผมไปทำให้ลูกหลานผมด้วยไปทำให้เหลนผมด้วยนะครับอันนี้คือท่านประธานทวีศักดิ์บริษัทปุ๋ยศักดิ์สยามนะครับครับผม
ครับ
กลุ่มบริษัทปุ๋ยศักดิ์สยามโดยท่านประธานทวีศักดิ์สุทินพร้อมครอบครัวนะครับได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ในการเรียนจำนวนเก้าโรงเรียนโรงเรียนละ ห้าหมื่น บาทได้แก่โรงเรียนวัดสโมสรสันนิบาตโรงเรียนวัดชนสังขรพิจิตรโรงเรียนบ้านเขาทรายโรงเรียนบ้านสายเหลียนโรงเรียนบ้านสายพลูโรงเรียนวัดศิลาชนเขตโรงเรียนคังคะทวีสินโรงเรียนชุมชนวัดเทพราชและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเปลี่ยน โดยการประสานงานของอาจารย์วิลิตสุทินผู้ประสานงานมอบทุนการศึกษาทุกโรงเรียนนะครับ
กราบนมัสการพ่อท่านโบ ประวัติโชมีให้เห็นเป็นหลักฐานณวัดหินแหล่งรวมใจ อภัยทานท่านโบนั้นสถิตอยู่คู่วัดว่าเมื่อแรกเริ่มเดิมเก่า เขาเล่าขานอดีตการจารึกไว้ ให้ศึกษาถิ่นฐานรัฐกรันตัน ที่ท่านมา สู่ชายคาแดนสยามตามทางบุญพ่อท่านโบเป็นบุตร ของนายพระ
ตอนนี้ผมได้มาอยู่ใต้เขาเรียกว่าถ้ำอยู่ใต้ฐานของ องค์หลวงพ่อโบที่อยู่ข้างบนนะครับท่านประดิษฐานอยู่ข้างบน โหพระอาจารย์ครับ ทีแรกผมนึกว่าเล็กๆนะครับผมนึกภาพดูว่าคงจะองค์ไม่ใหญ่โตมโหฬารมากมายอะไรแต่ทำไมโอ้โหใหญ่โตมากครับสร้างมากี่ปีแล้วครับอาจารย์
สี่ปีแล้วครับ
สี่โอ้โห
ครับสี่ปีแล้ว
สี่ปีได้ขนาดนี้นะฮะ
แต่เพิ่งเสร็จเมื่อสองปีที่ผ่าน
ครับผม
ครับ
ฮะฮะฮะ
คือเดิมทีสถานที่ตรงนี้เป็นที่ที่หลวงพ่อเคยมาอยู่ก่อนไปตั้งวัดวังตกไง
ฮะ ออกมาก่อนนี่หลวงพ่อโบท่านเคย
ครับ ปรารภว่าจะ
จำวัดที่นี่
ที่นี่ก่อนครับ
ที่นี่ก่อนใช่ไหมครับอ๋อ
ครับครับ ตรงนี้ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสิบสามไร่เศษ
สิบสามไร่เศษ
ครับเป็นถนนตัดผ่าน
ฝั่งนู้นก็คือวัดปัจจุบัน
ศิลาชนเขตเหมือนกันครับ
ฮะศิลาชนเขตเหมือนกัน
เหมือนที่กล่าวเบื้องต้นว่าวัด บ้านหินศิลาชนสายน้ำเขตกั้นเขตแดนนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่เขตอำเภอท่าศาลา
ครับ ครับผม อ๋อนี่จากจากนู้นมาอยู่ท่าศาลา
ใช่ใช่ครับจากสะพานที่ข้ามมาเมื่อกี้
นี่เรามาอยู่สองสองสองอำเภอเลยนะครับแป๊บเดียวใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยมาถึงสองอำเภอแล้วเดินทางกันเร็วมากพระอาจารย์ครับ
สองอำเภอครับครับครับ
มีแรงบันดาลใจอะไรหรือมีแรงดลใจอะไรถึงได้มาสร้างให้หลวงพ่อโบท่านใหญ่โตอย่างนี้ครับ
ตรงที่สร้างหลวงพ่อโบปัจจุบันองค์ใหญ่เนี่ย
ครับ
มีเป็นโยมก็เคยเล่าให้ฟังตอนมาอาตมาเป็นเจ้าวาดก็บอกว่าเนี่ยพ่อท่านโบอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เมื่อก่อนนะ
ครับ ครับ
ก็จำได้ โยมก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสี่ห้าปีที่ผ่าน
ครับ
โยม เช่นโยมซ้อนบ้านฝั่งอินฝั่งตะวันออกตรงนี้ร้อยร้อยสี่ปีแกจำได้สมัยนั้นนะหลวงพ่อโบอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นเป็นตำนานที่เขาเล่ากันมา
ครับ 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 อืม
ก็คิดว่าเราในฐานะที่เป็นเจ้าวาด
ครับ
รูปต่อมาก็คงจะ ยกในส่วนของ ผู้มีพระคุณต่อวัด
ครับผม
ต่อชาวบ้าน
ฮะ ฮะ
<coughs> ก็เลยคิดสร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่
ครับ
หลวงพ่อโบองค์ใหญ่เพื่อให้คนนั้นได้กราบไหว้บูชา
ครับ ครับผมและเด่นสง่ามากเลยนะครับ
ครับ
อาจารย์คำรบครับผมขออนุญาตถามเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อท่านโบ ที่อาจารย์เคยประสบมา
ตรงตรงนี้ต้องถือว่าท่านพระครูนี่ลงทุนลงแรงสติปัญญาทั้งหมดออกแบบ คือคือคือมันตรงกับความคิดผมนะผมเคยเรียนท่านว่าท่านครับผมอยากเห็นพ่อท่านบัวองค์ใหญ่จังเลย
โอ
ปรากฏว่า
้
พออยู่ต่อมาท่านก็
ทำได้
ทำได้ทำได้
ถ้าไม่มีบุญบารมีของพระครูก็
เออ ตรงนี้พูดแล้วขนลุกเลย
คงจะยาก
เพราะตรงนี้เป็นเป็นภูเขาเตี้ยเตี้ย
อ่าครับครับ
นี่เป็นเดินเขาเตี้ยเตี้ยเมื่อก่อนดูเหมือนว่าเป็นโรงเรียนเป็นที่ตั้งโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนประถมแล้วก็เขาก็เลิกไป
ครับ
ตรงตรงนี้เป็นสมบัติของพระศิลาชลเขต
ครับ
ทีนี้ท่านพระครูก็เหมือนกับว่ารักษามรดกของ ปู่ย่าตายายของพ่อท่านโบไว้อาจจะปล่อยไว้
ครับผม
เฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์
มันจะรกรุงรังเปล่า
ก็เลยสร้างแต่ว่าท่านพระครูนี่ต้อง ลงแรงด้วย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 ตัวท่านเอง
ๆครับผม
เพราะว่าไม่มีตังค์จ้าง <laughs> ว่าไม่มีตังค์จะจ้างทีนี้ ที่ที่เป็นตลาดน้ำมัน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 ต้องเอาเอาเอาดินมาถม ต้องเอารถสิบล้อมาถมถม
ครับ
ท่านก็ถมถมไปแล้วมีอยู่คืนหนึ่งท่านก็ไล่กวางว่ามีเสียงแว่วในหู ไม่รู้ใคร พูดพูดเป็นภาษาปากใต้ว่า ต้มกระเหล่าอยู่
แปลเป็นไทยคือ
ถมก็ไม่อยู่
ผมก็ไม่อยู่
อ๋อ
เป็นภาษาคนปากใต้สมัยก่อนต้มกระเหล่าอยู่
ผมพี่สอนแปลให้ผมฟังอะไรนะฮะ
ก็คือถมยังไงมันก็ไม่อยู่
อ๋
เออเออ
ถมยังไง
อ
มันมัน
ถมยังไงก็ไม่อยู่เพราะมันมันมันเป็นน้ำซัดน้ำซัดอ๋อ
เออ
คือคือประมาณว่าริมลิ่งก่อนก่อนที่ลง
ครับ
ปักหลักก่อสร้างใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่เราจะตอกเข็ม
ครับ
เราก็ต้องใช้ดินเป็นเครื่องรองท่านแบบเดินปันจัน
ครับ
ทีนี้ถมไปถมไปมันก็มันมันมันเหมือนอะไรมาบอกว่าถมทำไมนักถมประมาณอะไรถมก็มันไม่อยู่นะผมก็เลยหยุดเลยไม่ถมเลยวันนั้นก็ตอกเข็มตรงนั้นก็จบ
อ่า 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 โอ้โห เลย
<laughs> เหมือนกับหลวงพ่อสั่งว่าคิดอยู่ตลอดว่ามันน่ามีอะไร
อ่าไม่ไม่ต้องไปเปลืองดินด้วยนะครับ
เพราะเมื่อก่อนตรงนี้ผมจะขุด
ฮะ
ไปถมที่ขวางตก
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เพื่อที่จะทำไอ้ผนังกันน้ำเพราะหน้าน้ำเนี่ยมันจะพังหมดเลยใต้กุฏิทรงไทยถ้าถ้าเข้าไปดูสังเกตว่าเมื่อก่อนนี่มันน้ำ
ครับผม
แทงซอกเข้าไป
ซ้อเข้าไปหมดนะครับอ่า
ลึกมากเป็น เป็นไร่ครับเป็นไร่เนื้อที่
ครับ หินจะแข็งดินจะแข็งขนาดไหนถ้าน้ำซ้อเข้าไปเอาไม่อยู่
ครับ
แต่แต่ว่าไอ้ถมเท่าไหร่ไม่อยู่มันก็มีช่วงหนึ่งที่ว่า
ครับ ครับ
ท่านก็ถมแล้ว ขับถอยรถขึ้นมาแล้วดินดินดินมัน
ครับ ยุบ
ยุบลงไปในคลองเลยอ่ะ
อ่าครับ ครับผม
อ๋อวันนั้น
เออนั่น
เหตุการณ์วันนั้นคือผมจะถมอย่างต่อเนื่องมาก็ก็หกเจ็ดวันแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อจะให้ปันจันเดินตรงนั้นพอพอพอช่วงนั้นนึกว่าโอ้
ฮะ
ต้องเดินรถแมคโครก็เป็นคนปรับดินเองก็เดินพ้นมาประมาณสักสี่ห้าเมตรจากริมคลองตรงนั้น
ครับ ครับ
พอมาถึงมาจะเดินขึ้นขึ้นเขาตรงนี้หลวงที่หลวงพ่อประดิษฐานก็โยมก็บอกโน่นดินพังหมดแล้วหันไปดูอ้าว
อ่าฮะฮะ
ไปหมดแล้วเนี่ย
พังตามหลังเลย
แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่ถม
เพียงเพียงเสี้ยวนาทีเดียวนะ
อ่า
ดีดีว่ารถสิบล้อก็ได้ออกมาที่จ้างเขาแล้วรถแมคโครก็ออกมา
ครับผมเออ ฮะ
ที่จริงเสียหาย
เพราะนั้นถือว่าเป็นเป็นเป็นบุญบารมี
ครับ
ของพ่อท่านอะไรกัน
ฮะ
ด้วยด้วยความเป็นห่วงที่ว่า อาจารย์ท่านพระครูนี่มีจิตอันเป็นกุศลต่อพระพุทธศาสนา
ครับผมฮะ
ก็เลยได้ เหมือนกับว่า ดลจิตดลใจหรือบันดาลอะไรในสิ่งดีๆ
ครับผม
พอท่านพระครูนี่ทำงานหนัก หลายครั้งเกือบเอาชีวิตไม่รอด
อืมอืม
แต่ว่ามันมีบางครั้งนะป่าทำไปพอติดขัดเอ๊ะทำยังไงต่อเนี่ยหลวงพ่อเราก็ปัดสองปีแล้วเออ
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับ
อยู่ๆพ่อเขามาเลเซียมาก่อนก็ไม่ค่อยจะติดต่อผมไปสร้างหลวงพ่อโบให้ที่วัด
ครับ
เมื่อปีปีนั้นนะวัดตวาศิลาลอยซึ่งวัดบ้านเกิดท่าน
ประชุมชนกับประชุมชนถวายศิลาลอยวัดเดิมวัด
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกับ
เดิม
บ้านเกิดท่าน
วัดหลวงพ่อครนไงหลวงพ่อครนเป็นเกจิดังใช่ไหมแล้วทีนี้เอ้ยหลวงพ่อโบมีตัวตนมันหรือไม่ชาวบ้านก็พูดอย่างนั้นเป็นนี่ไปนะต่อยไปจัดพิธีดิ
ครับผมอ๋อหลวงพ่อกรนครับครับครับอืม อืมอืมอืม ครับ
ไปด้วยกัน
ครับ
ไปทำพิธีปลุกเสกก็หลวงพ่อโบแล้วก็โยมเต็มมาเลเซียก็ ไปใหม่ๆก็แบบคนไม่รู้จักเพราะว่าท่านออกมานานแล้วก็แค่ไปแป๊บหนึ่งไปเยี่ยมบ้านมาอยู่เป็นเจ้าวาดวันนี้กว่าจะถึงตอนนี้ตอนนี้คนมาเลเซียมากเยอะมากหลังโควิดนี่ครับเต็มหมดเข้าไปกราบวันวันนึงคนเยอะ
ครับ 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 อืมครับ อืม
มีโยมก็ศรัทธา ผมไปมาเลก็บอกนี่จระเข้ก็เนี่ยคนนู้นเป็นเจ้าภาพคนนี้เป็นเจ้าภาพก็ จากที่ว่าเราติดขัดในการทำงานใช่ไหม
หลาย ครับหลายตัวแล้วตอนนี้
พอเห็นคนรู้จักหลวงพ่อโบคนนู้นก็มาช่วยคนนั้นก็มาช่วย
ครับ ครับผม
ได้สำเร็จทุกวันทุกวันนี้
บารมีหลวงพ่อโบสาธุสาธุ
ครับ
เอฟ ซี ของเพจเต๋อศักดิ์สยามทุกท่านครับวันนี้ผมมาที่วัดหลวงพ่อโบ ที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็น
ดิน
จังหวัดที่ดินแดน
เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผมผมว่าเป็นเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา
ศักดิ์สิทธิ์
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่พระธาตุเมืองนครศาลหลักเมือง
พระธาตุ ศาลหลักเมือง
แล้วก็จะมีไอ้ไข่หรือวัดเจดีย์เนี่ยรวมหลวงหลวงพ่อโบ
ไข่ในวัดเจดีย์ หลวงพ่อโบ
วัดศิลาจุลเขตก็คือก็ฝากทางแฟนเพจ
ครับแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่พูดบอกคืออะไรนะไอ้ไอ้พานบูรที่
ที่จะมาร่วมศรัทธา พานบุญพานบุญวัดยางใหญ่
พานบูร วัดยางใหญ่อ่าอ่าอ่า
ครับใช่ครับ และที่นี่ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณของทางวัดศิลาจุลเขตด้วย
ครับผม
แล้วยังมีเส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามอาหารอร่อย
อืม อืม
อาหารมีตั้งแต่ข้าวแกงขนมจีนซีฟู้ดอาหารทะเลสดๆใช่ครับ
อ่าอ่า อาหารทะเลครับครับครับ
แล้วก็จะมีพวก สถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่ภูเขาทะเลน้ำตก
ครับผมครับผม
ครบครันอยู่แล้วครับที่นครที่นครศรีธรรมราช
ครบครันอยู่แล้ว มาได้ครับมาได้นะครับถึงท่านไม่ได้มาก็อย่าลืมครับเดี๋ยวเราจะมีบัญชีขึ้นข้างล่างครับช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนา
คนละเล็กคนละน้อยครับ
คนละเล็กละน้อยครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดเดี๋ยวก็ก็ซาแล้วพอโควิดหมดเสร็จสับเรียบร้อยเรามากราบไหว้ด้วยตัวเราเองมาถึงที่เลยนะครับเพจเต๋อศักดิ์สยามวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ทุกท่านติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้ม ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรายการวันนี้ขอบคุณน้องหนุ่มขอบคุณพี่
ครับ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 
ต่อยครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากพี่สอนขอบพระคุณมากครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าผมจะพาท่านไปไหนจังหวัดอะไร ตามผมไปเต๋อศักดิ์สยามโดยเต๋อเชิญยิ้ม <laughs>